สด
พร้อมแล้วเนาะ พร้อมค่ะ ออกการประมูลในรอบใหม่แล้วนะฮะ ในรอบที่ 1 ครับ 30,000 บาทครับ 40,000 ค่ะ 40,000 40,000 นับหนึ่ง 40,000 นับสอง 40,000 นับสามครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่มีใคร ไม่มีใครเลย ขอบคุณ
รอบสองครับ
น้องฝ้ายมาแล้วจ้ะ
นอนเล่นอยู่ดีๆ ครับ ฝนมา ฝนมา นอนเล่นอยู่ดีๆ ฝนมาแล้ว เจ้า เอาไงดี เราก็ต้องทำคอนเทนต์ก่อนนะครับ เราสายคอนเทนต์ แดงดูแล้วฝนตกแล้ว คุยนอนอยู่ครับ ซึ่งเห็นแล้วล่ะ มันพัดไปฝั่งโน้น ตอนนี้มันตกอยู่นะครับ แต่เราก็ไม่มีอะไร
คลิปนี้คนดู 5 ล้านกว่า ยังไม่ได้ทำแอปสวยเลย มาดูนี่ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เสียงตีนี่ ดื่มตอนเช้าผิวดีแบบชัดเจน เรากินผิวหน้าใสขึ้น สวยขึ้น สั่งแล้วให้นมลูก เพื่อนนะคะ ใครที่สั่งแล้วนะคะ รอสวย ใครที่ยังไม่ได้สั่ง หนึ่งลังหกกล่อง หนึ่งกล่องเจ็ดซอง ทั้งหมด 42 ซอง 160 บาท เพื่อเป็นการฉลองที่พิมรี่ขายวิตามินซีไปได้ 3 ล้านกล่อง เพื่อนนะคะ ใครที่จะกด
กินข้าวนำกันนะครับเด้อ
นี่นะคะ หนึ่งลัง
กินเหล้าพร้อมมัน
แม่ให้นมลูกนะคะ อย่าเพิ่งทานเลย
อย่าพูดดิ
เพราะว่ามีกฎ
เราก็พยายามจะบอกนะ แต่มันคือตัวของเขาอะ ก็ผิดชอบตัวเอง
แกะทำไมมันใหญ่
เขาก็จะรู้เอง อันเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาผิดหรือเขาถูกหรือเขานู่นนี่นั่นในสายตาใคร แต่สุดท้ายแล้วว่า เกิดมาเป็นมนุษย์ กว่าจะเจริญเติบโตเป็นวัยผู้ใหญ่ หรือเขาอาจจะผู้ใหญ่แล้วแหละ แต่สมองและสติแต่ละคนไม่เหมือนกัน ใครสอนได้เราก็สอน ใครฟังบ้างก็ฟัง ไม่ฟังก็เราก็ตามใจ ไม่อยากให้ลูกบางคนมี safe zone นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกไม่ถึงเขาจะไปทำเรื่องเสียหายนู่นนี่นั่นอะไรก็
เฮ้ย ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ คือพี่คนนี้นะครับ เขามาตัดผมกับผมรอบที่สองแล้วนะ ซึ่งเขาสั่งทรงลานบินนะครับ ด้วยเนื้อผมของเขานะ
มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ
มีคนดูไหม
กินข้าวรอบดึกฮะ
มีคนดูไหม
ซึ่งตัดยากมาก
คนดู โอ้ย เป็นร้อยตัว
แล้วทีเนี้ย
คนด่าเป็นล้าน
สารภาพความจริงว่าที่จริงแล้ว ผมไม่ได้ตัดทรงลานบินให้พี่นะพี่ ถ้าพี่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะฮะ
น้ำปานะ
ซึ่งจริงๆแล้วผมตัดทรงนักเรียนให้แกเว้ย แต่ผมเอาด้านข้างเป็นเบอร์ 0.5 นะครับ เพราะว่าผมสอบถามเขาแล้ว
กินข้าวนำกันนะครับ กินข้าวรอบดึกครับ <laughs> รอบดึกจักทุ่มจักยามมื้อนี้ ป๊าด กินข้าวเกือบ 5 ทุ่มนะ เพิ่งเลิกงานนะครับ กินข้าวรอบดึกนำกันเด้อ ทุกผู้ทุกคน ได้ต้มไก่มาแต่บ้านครับ ต้มไก่มาแต่ศรีสะเกษ มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ แซ่บๆ รอบดึก บ่เคยไลฟ์สดดอก <laughs> หัดไลฟ์เพื่อตามหาหลักกิโลนำเพิ่นนะครับ จักหลักกิโลอยู่ไสบุนี่ <laughs> บ่แม่นเขมรลักไปแล้วบ่จักนี่
กดดูไหม
คนดูเป็นแสน
ดีๆ ถาม
มี
ฮะ
มีหมด มี
ดี
มี มัน 10 กว่าคน
ๆ เหรอ
ตัวลองเข้าไปดูดิ ตัวลองเข้าไปมัน
ดูมันก็ดูไม่ออกว่าใครดูไม่ดู
ไม่นะ ทักทายกันครับผม รอบดึก โอ้ สายตาก็สั้น <laughs> แนมบ่เห็นมื้อนี้ ทักทายเด้อครับเด้อ บ่ค่อยได้ยิน แนมบ่ค่อยเห็นนะครับ มากินข้าวนำกันนะครับ รอบดึก ไลฟ์สดมื้อละ 10 ชั่วโมงบ่ ปล่อยถิ่มไว้ทางไหนวะ <laughs> เอาชั่วโมง <laughs> เอาชั่วโมง ไลฟ์ถิ่มไว้ โคตรสิฮ้ายเอาเนาะ <laughs> ไลฟ์หาสแต็กหยังสิวะ บ่มีจุดหมายวะ บ่มีจุดหมายนะ อยากได้หลัก อยากได้ชั่วโมงเนาะ ไลฟ์สดไปซั้นล่ะ บ่มีคลิป บ่มีคลิปลงครับ <laughs> คาเฮ็ดแต่งาน ฝนก็ตก มากินข้าวนำกันเด้อ ต้มไก่ครับ ต้มไก่บ้าน ต้มไก่มาแต่ศรีสะเกษ
ฉีกให้ หมดแล้วมั้งเนี่ย เกลือเพื่อนเฮา ลาออกจากชลบุรีด้วย ไปส่งของ JNT มั้ง
JNT <coughs> โอ้ โอ้ แนมบ่เห็นนะครับ <laughs> อยู่ไกล ขอบคุณทุกคนที่มาทักทายนะครับเด้อ อาจสิบ่ได้เอิ้นชื่อเด้อครับเด้อ <laughs> แนมบ่เห็น สายตาบ่ค่อยดีนะครับ
เราก็ถือเลย
มันสั่น
เวลาถือให้มา
บ่ แต่มันสั่น คนมองบ่
ไม่สั่น เอามา อยากดูให้ อยากรู้ว่าดู มีคนดูกี่คน
โอ้โห
ให้เขาเห็นหลวงปู่ไหม ก็เลยบอกว่า อ๋อ อยู่กับหลวงปู่
โอ้โห โอ้ แน่นท้อง สวัสดีครับ คุณใบเฟิร์นนะครับ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะครับ มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ ต้มไก่บ้าน ทักทายรอบดึกครับ 4-5 ทุ่มแล้ว เพิ่งเลิกงาน เว้าบ่ค่อยเก่งดอก <laughs> ไคแหน่แต่กิน เรื่องกินน่ะเก่งเก่ง <laughs> กินเหล้าเด้อ <laughs> บ่แม่นกินข้าว <laughs> โอ้นี่มักกัน โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ดูให้
เผ็ดโอ้ว่าแล้ว
ดูให้
เขาเห็นหน้าตัว
ไหนคนดูหนึ่งห้าคนแล้ว สวัสดีค่ะ ทักทายคุณใบเฟิร์น ถ้าเขาเห็นนี่แหละเขาจะเลิกดูไหมอะ
ยังไม่รู้นะ
เพิ่งเลิกงานค่ะ คนดูห้าคนตัว เขาถามว่ากินอะไร
ซอยจุ
กินอาหารอีสานเพิ่งเลิกงานค่ะ
โอ้ ตาอะไรวะ
ทำไมตาลายอ่ะ
ถือกล้องตาได้แล้ว ไม่ตอนนี้เขามาอยู่ดอนดอนไหนนะ
คนดูเก้าคนแล้วตัว สวัสดีค่ะ คนดูเก้าคน มาค่ะ กินข้าวรอบดึกค่ะ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ เพิ่งเลิกงานค่ะ ก็ไม่มีฟิลเตอร์อะไรเลยอ่ะ หน้าสดเลยอ่ะ
เอา ฟิลเตอร์ไม่ต้องเลยเดี๋ยวเขาลืมจำนะจำไม่ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม กินมาเอาอย่างวะ
คอมเมนต์ทักทายกันได้ค่ะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ เพิ่งเลิกงานค่ะ
โอ้โห เอาเยอะ ก็ตาได้ตัว
อืม ก็ถือนิ่งๆสิ เนี่ย คนดูหกคน สวัสดีค่ะ คนดูหกคน คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวคุยกับ คุณผู้ชายนะคะ จะไปนอนแล้วง่วงนอนแล้วค่ะ
พูดได้วะ
อ้าวแต่คนดูหกคนเนาะ
อ๋อ 60คน
อืม
ปัด60คน
จะไปนอนแล้วเด้อ
มาเอา จนจาก กินข้าวนำกันเด้อ ทั้งกินข้าวทั้งกินเหล้า
อ๋อพูดทำไมล่ะคะว่าเราแหมให้อีหลาห้ามคำพูด
ของคู่กัน บ่ อื้อหือ
แล้วก็ติดลิขสิทธิ์อ่ะ
พอ ค่ำคืนนี้ <coughs> ยาวไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเที่ยวไสต่อเนาะ
อันนี้แช่ตู้เย็นได้นะ
อิหยังมัน กินแล้ว
เอามา เอามา
กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็ไปเฮ็ดงาน
คนดูกี่คน อันนี้ต้องแช่ตู้เย็นไหมวะเนี่ยไม่ต้องแช่หรอกมั้ง
ชีวิต กินเลย
เดี๋ยวซื้อกินอีกอร่อยอ่ะ
เรียกว่า โอ้ยแต่อะไรวะ
เป็นไร
เอ้าดีๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ
มีคนดูกี่คนต้องดูด้วย
ปวด
เขาดูเราอยู่
โอ้ย
เนี่ย7 คนสวัสดีคนดู7 คนค่ะ กินข้าวเสร็จต่อด้วยของหวานโดนัทโดนัท อะไรนะสี่แยกไฟแดง
โอ้ย ดีตัวเองนะ เอา ตัว
ไม่มีใครคอมเมนต์ทักทายนะ ไม่ตัว
บ๊ายบายครับซ้ำนี้แล้วครับ